ก็เดินไปตามซอกนี้เลยนะทุกคน ไปเปลี่ยนเรืออีกฝั่งนะทุกคน ก็จะมี ท่าเรืออีกฝั่งตรงนี้นะครับเรือกำลังมาพอดีนะ นู่นนะครับก็เป็นตลาดน้ำขวัญเรียมนะทุกคน จากนี้ก็อีกหนึ่งท่านะฮะก็จะถึงท่าตลาดน้ำขวัญเรียมแล้วนะฮะก็คือท่าวัดบำเพ็ญเหนือนะครับ จริงๆเราสามารถเดินไปได้นะฮะแต่ว่าผมต้องการจะนั่งเรือนะทุกคนเพราะว่าถ้าเดินไปก็คงจะลำบากนะครับ